อ่ะฮัจจะ เฮ้ย เฮ้ย อะคือกี่ อะคือก่อนนอนเอ้ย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  อะคือก่อนนอนนะคนอ้วนนะ ไหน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  แอะแอะกินอะไรกินอะไรไม่ใช่แมลงนะอีอ้วนนะ นอนได้แล้วค่ะ จ้าจ้านอนได้แล้วลูก แอะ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  กินอะไรไม่เข้าท่า เอาอ่ะเห็นไหมพี่คิดดูคิดจะคิดว่าจะได้นอนดีไหมดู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 อ่ะถอยไปเอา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  เอา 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 แล้วจะได้นอนไหมเออเออ วันเอ้ย นอนแล้วเนี่ยไอ้เขียงนั่นเออ เออ ไอ้นอนข้างล่างก็ไม่นอน ตามขึ้นมาอีก นอนได้แล้วลูก หงายตึม อึ๊บเออ ดุก็ไม่ได้นะดุปุ๊บหางตกเลย นะ ลูบปุ๊บก็ เคยตัว ปล่อยมือไม่ได้ อ่ะเห็นไหม แล้วแม่จะนอนมั่งเหรอเว้ย อาจารย์ไม่ลูบให้แม่มั่งอ่ะให้แต่แม่ลูบให้จ้านะ เอ๊ะเอ๊ะจ้าจ้านี้นะ เฮ้ย ฮัทชนะ อะจุบโอ๊ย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 เอาคนอ้วนๆนะ อาจารย์นะ ฮัทชนะ แล้วนอนได้แล้วนะคะ เอาเก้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 า